สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ติ๊กเด้อจ้าพามาชมสมุนไพรต้นช้างน้าว ในป่าธรรมชาตินะครับ ต้นช้างน้าวหรือว่าต้นพญาช้างสาร หรือว่าดอกเหมยเวียดนามก็ออกดอกนะครับ ต้นเล็กๆก็ออกดอกนะครับ เขาจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมกุมภานะครับ ในป่าโปร่งริมหัวไร่ปลายนาครับ ดอกช้างน้าวครับ สีเหลืองสวยงาม เขาออกดอกในช่วงเดือนมกราคมกุมภานะครับ ลักษณะต้นใหญ่ของเขาครับ ดอกเต็มต้นเลยนะครับ ต้นช้างน้าวหรือว่าต้นพญาช้างสารนะครับ มีชื่อต่างๆทั่วไทยครับ ต้นช้างน้าว ต้นสร้างโนม พญาช้างสาร กำลังช้างสาร ตาลเหลือง ขมิ้นต้น ตาลนกนกกรด สร้างโหมนะครับ ชื่อต่างๆของเขาครับ ทั่วไทยครับ เป็นไม้ที่ชอบขึ้นในป่าโปร่งนะครับ ต้นช้างน้าวหรือว่าต้นตรุษจีน ดอกเหมยเวียดนามนะครับ เป็นไม้ที่นิยมปลูกเป็นไม้ประดับนะครับ เป็นสมุนไพรบำรุงกำลัง บำรุงเลือดนะครับ เป็นไม้ที่นิยมปลูกใส่กระถางนะครับ สวยงามครับสำหรับสรรพคุณทางด้านสมุนไพรไทยนะครับ จะใส่ลำต้นของเขานะครับ แล้วก็เปลือกต้นลำต้นนะครับ ใส่ต้มน้ำดื่มนะครับ สรรพคุณช่วยบำรุงเลือด บำรุงกำลัง ช่วยบำรุงร่างกาย ช่วยบำรุงหัวใจนะครับ เป็นสมุนไพรแก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับ ด้วยการใส่ลำต้นของเขานะครับ ผลของเขาใบของเขานะครับ ดอกของเขานะครับ ยังเป็นสมุนไพรนะครับ เป็นยาช่วยบำรุงร่างกายนะครับ ทั้งต้นของเขาครับ ใบ ผล ดอกนะครับ ครับ คลิปนี้ติ๊กเด้อจ้ากับพามาชมสมุนไพร ต้นช้างน้าวนะครับกำลังออกดอกสวยงามนะครับ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับมื้อนี้ติ๊กเด้อจ้าสวัสดีครับ